สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์เผยเรื่องจริงกับลาล่าเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับนั้นอดสงสัยไม่ได้หลังจากที่สาวลาล่าอาสยามได้โพสต์ภาพที่นักแสดงหนุ่มบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับตัวเองว่าจีบครับพร้อมกับแคปชั่นว่าเอาแล้วมีผู้มาขอจีบรับคำขอแล้วนะจ๊ะบิ๊กเอ็มคริคริฮ่าฮ่าขำขำเด้อรับปีเสือซึ่งก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบล่าสุดวันที่6มกราคมได้มีโอกาสพูดคุยกับพระเอกหนุ่มบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ก็เลยต้องขอถามถึงประเด็นที่เกิดขึ้นโดยเจ้าตัวเผยว่าประเด็นที่เกิดขึ้นไม่ได้มีอะไรเป็นเพียงการแซวกันเล่นเท่านั้นและคงจะไม่ได้เดินหน้าจีบกันต่อเป็นพี่น้องในวงการกันดีกว่าหลังจากไปแซวเจ้าตัวก็บอกว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันแต่อย่างใดซึ่งเจ้าตัวยังบอกต่อว่าตนกับพี่ลาล่าเคยเจอกันเมื่อ4 ปีที่แล้วในงานรับรางวัลงานหนึ่งโดยทางพี่ลาล่าเขาก็บอกว่าปลื้มชื่นชอบตัวเราและติดตามผลงานมันก็ทำให้ตนก็รู้สึกดีใจและหนุ่มบิ๊กเอ็มก็หวังว่าจะมีโอกาสได้มาเล่นละครด้วยกันเพราะว่าพี่ลาล่าน่าจะเป็นคนที่สนุกสนานและตนก็ชอบคนตลกส่วนโอกาสจะจีบต่อไหมเจ้าตัวก็ตอบกลับว่าคงไม่มีแน่นอนที่ทุกคนเห็นก็คือเป็นการแซวกันสนุกสนุกเฉยๆเพราะตนก็เป็นคนที่ชอบแซวอยู่แล้วและเห็นพี่ลาล่ามาเอ่ยชื่อตนชัดเจนก็เลยหยอดกลับไปสักหน่อยนั้นลาล่าอาสยามบอกเป็นประเด็นที่เจ้าตัวรู้สึกดีใจมากจนถึงขั้นโพสต์ลง IG เนื่องจากเจ้าตัวไปคอมเมนต์ใน IG ของนักแสดงหนุ่มบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ว่าบอกบิ๊กเอ็มหน่อยพี่สวยรวยโสดมากอีอีซึ่งทางหนุ่มบิ๊กเอ็มก็ตอบกลับว่าจีบครับเรื่องนี้ก็ทำเอาสาวลาล่าออกอาการดีใจจนออกหน้าออกตาเพราะไม่คิดว่าเขาจะมาตอบและเจ้าตัวบอกว่าติดตามพระเอกหนุ่มอยู่แล้วก็เห็นตามงานกันบ้างพร้อมยอมรับว่าหนุ่มบิ๊กเอ็มเป็นสเปคเห็นแล้วรู้สึกว้าวและถือว่าเป็นของขวัญสำหรับปีใหม่ที่พระเอกหนุ่มตอบกลับมาและตนก็พร้อมรับคำขอส่วนที่โพสต์ลง IG เพราะอยากแชร์ความสุขให้ทุกคนได้เห็นนอกจากนี้ยังได้อัปเดตเรื่องความรักของสาวลาล่าด้วยโดยก่อนหน้านี้มีหลายคนจิ้นเธอกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอย่างแพนนทีเทพซึ่งเจ้าตัวเผยว่าขอให้อยู่ในสถานะของพี่น้องดีกว่าเพราะตนไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้เนื่องจากตนรู้สึกว่าไม่ใช่และความสัมพันธ์มันมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วจึงขอให้เป็นแบบนี้จะดีกว่าได้คุยกันได้ถามไถ่กันก็มีความสุขแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเวรี่นิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ